สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ ดูก่อน สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับเทสเสียงให้หน่อยเป็นยังไงบ้าง เสียงชัดหรือเปล่าดิ สวัสดีครับ เดี๋ยวดูก่อน ไม่มีเวลารอติดตามใน YouTube ครับอาจารย์โอเคขอบคุณมากครับ เสียงชัดครับผม โอเคเพราะว่าเดี๋ยววันนี้นะครับเรา มาพูดในหัวข้อว่า เขาเป็นที่ดินเราเป็นเงิน เราจะแบ่งกันแบบไหนกำไรนะพอดีมันมี ลูกศิษย์ทั้ง FC ถามมานะครับว่า เขาจะออกเงิน เรามีที่จะแบ่งกันแบบไหนนะครับพอดีมันมีเคสหนึ่งที่ เขาเสนอนะครับที่มาให้นะครับว่าให้ผมไปทำนะครับ แล้วแต่ว่าเขาจะขอเป็นหุ้นส่วนนะครับอยู่ที่อำเภอพลนะครับก็เลยว่าเดี๋ยวเรามาพูดถึงประเด็นหัวข้อนี้ดีกว่านะเห็นไหม โอเคเป็นไงครับผมนี่เป็นไงใคร ชอบหัวข้อนี้มั่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมมา10 คนละนะครับ เมื่อวาน ก็ <coughs> ว่าจะไลฟ์สดหน่อยพอดีไปยื่นเอกสารให้กับลูกค้า สองคนนะครับ แล้วก็ไปทั้ง 2-3 ธนาคารนะครับมันก็เลยต้องไปนั่งพูดคุยกับคนนั้นคนนี้มันก็ ไม่ได้ไลฟ์เลยนะครับพอช่วงบ่ายจะไลฟ์หน่อยพอดีเขามานะครับ ให้ไปทำบ้านให้นะครับก็เหมือนที่ผมแชร์ไปก็คือบ้านสั่งสร้างนั่นแหละก็คือเขามีที่ดินอยู่นะครับแล้วเขาก็อยากจะได้บ้านสักหนึ่งหลังนะครับคือเขาไม่อยากจะมาซื้ออยู่ที่โครงการของเราเพราะว่า เขามีที่ของเขาอยู่แล้วนะครับเขาก็เลยต้องการที่จะปลูกบ้านในที่ของเขานะครับเมื่อวานก็ไปพูดคุยไปตกลงกับเขาแล้วก็ดำเนินการไปยื่นนะครับพาลูกค้ายื่นกู้นะครับยื่นกู้สร้างบ้านนะครับยื่นกู้สร้างบ้านแต่ว่ามีที่ดินของเขาอยู่แล้วแค่ยื่นกู้สร้างบ้านเพื่อที่อยู่อาศัยนะครับก็น่าจะสักอาทิตย์หนึ่งผลก็น่าจะออกนะครับก็ถ้าเกิดว่าออกเราก็ไปดำเนินการสร้างให้เขานะครับเป็นขั้นตอนแล้วก็เบิกจ่ายกันเป็นงวดๆตาม ของธนาคารนะครับที่เขาอนุมัตินั่นแหละเขาเลยเรียกว่าบ้านสั่งสร้างนะครับเห็นไหม มันก็เป็นเหมือนกับที่เราเคยทำมานั่นแหละแต่ว่าก็เลยอยากจะเอามาให้พวกเราดูว่าคำว่าบ้านสั่งสร้างมันคืออะไรนะผมก็พูดไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ โอเคไหมนะครับ เดี๋ยว
ดูว่าคำว่าบ้านสั่งสร้างมันคืออะไรนะผมก็พูดไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ
เห็นไหมครับ
โอเคไหมนะครับ
โอเคเสียงชัดครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกคนครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาเริ่มหัวข้อนะครับอันนี้กันเลยดีกว่านะครับนี่นะ หรือว่าถ้าเกิดช่วงท้ายนะครับมีใครมีคำถามอะไรนะครับก็ พิมพ์มาได้นะครับเดี๋ยวก็จะอธิบายให้พวกเรา ได้รู้เหมือนเคยนั่นแหละเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มตรงนี้กันดีกว่านะครับ สีไหนดีอ่ะสีนี้นะครับ ทีนี้มันมีอยู่ประเด็นว่าเขาเนี่ย เป็นที่นะครับเราเป็นเงินหรือว่าเราเป็นเงินเขาเป็นที่นะครับเราจะแบ่งกันแบบไหนนะครับอันดับแรกเลยนะครับให้เรานะครับให้เราเนี่ยนะครับ ตีมูลค่าจำนวนเงินที่เราจะลงทุนก่อนนะครับว่าเราจะลงทุนเนี่ย สร้างบ้านหนึ่งหลังเนี่ยนะครับมันจะต้องใช้ เท่าไหร่นะครับก็คือนะครับคือเรานะครับ หาเงิน ทุนนะครับ หาเงินทุนทั้งหมดก่อนนะครับ หาเงินทุนทั้งหมดนะครับทีเนี้ย 1.1 นะครับทีเนี้ย เขาเนี่ยเป็นที่ดินนะครับคือเขาเนี่ย เขาเป็นนะครับ ที่ดินนะครับ ทีนี้ถ้าเขาเป็นที่ดินแล้วเนี่ย เรา ให้ตีมูลค่าที่ดินออกมานะครับว่ามูลค่าที่ดินที่เขาเอามาลงทุนเนี่ยเป็นเท่าไหร่ครับ นะตรงนี้พอเขาเป็นที่ดินเราก็มาตีนะครับ ตี มูลค่าครับ ที่ดินนะครับ ตีมูลค่าที่ดินว่าเขาเนี่ย ตีมูลค่าที่ดินเป็นเท่าไหร่200,000 300,000 400,000 500,000ก็ว่าไป นะครับถ้าเกิดว่าเขาตีเยอะ เราก็ไปไม่ไหวใช่ไหม ถ้าตีน้อยเขาก็ไปไม่ไหวมันเลยกลายเป็นว่าจะต้องดูมูลค่าของที่ดินที่เขาจะเอามาลงทุนด้วยบางคนบอก ผมมีที่อยู่1ไร่ผมตีมูลค่า3ล้านบาทแบบเนี้ย มัน3ล้านบาทเราก็ต้องมาดูว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างให้เกิดประโยชน์สูงสุดเราก็มา พอ3ล้านบาทเราก็มาคิดว่าตกตารางวาละเท่าไหร่นะถ้าอย่างทำอาคารพาณิชย์16ตารางวาเราก็เอา16ตารางวาไปคูณราคาที่ดินมันก็จะออกมาเป็นต้นทุนนะครับฉะนั้นให้เรานะครับตีมูลค่าของที่ดินออกว่าคุณจะขายเท่าไหร่นะบางคนบอกมีอยู่1งานนะครับมีอยู่50ตารางวาผมตีมูลค่าที่ดินของผมเนี่ยนะครับเราจะสร้างบ้านอยู่1หลังเนี่ยนะครับ ตีมูลค่าออกมาเนี่ยนะครับ50ตารางวาก็คือนะครับ 200,000 บาทนะครับสมมุติว่ามูลค่าที่ดินนะครับ50นะ ตารางวานะครับเท่ากับนะครับ 200,000 นะ 200,000 บาทนะครับอันนี้คือสมมติว่ามีที่แปลงหนึ่งหรือว่าถ้าเรามีเป็น1ไร่เราก็มาคิดว่า1ไร่เนี่ยพอหัก ค่าถนนออกมันเหลือกี่ตารางวาเราก็เอามูลค่าที่ดินน่ะมาหารดูกับตารางวาว่าตกตารางวาแล้วเท่าไหร่แค่นั้นนะครับบ้านเดี่ยว50ตารางวาเราก็เอาไปคูณอาคารพาณิชย์16ตารางวาเราก็เอาไปคูณนะครับอันนี้นะครับ50ตารางวาสมมติว่าเขาตีว่า 200,000 ทีนี้50ตารางวาเงินที่เราลงทุนนะครับค่าก่อสร้างนะครับเนี่ย ค่าก่อสร้างนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับเพราะว่า คนเนี้ยเป็นที่เราเนี่ยมีเงินนะครับเราก็เลยกลายว่า บ้านหนึ่งหลังที่เราจะสร้างเนี่ยนะครับอยู่ประมาณนะครับเนี่ย 1.8 ล้าน นะครับ แสดงว่ามูลค่านะครับของ มูลค่าทั้งหมดที่เราจะสร้างนะครับอยู่ประมาณนะครับ2 ล้านบาท นะครับ โอเคนะอันนี้เราได้หัวข้อที่1แล้วนะครับคือเขามีที่ดินนะครับให้เขาตีเป็นมูลค่าออกมาว่าคุณน่ะจะขายที่ดินราคาเท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าเขาขายมาเนี่ย50ตารางวาผมคิดตารางวาละ 200,000 บาทโอเคก็ 200,000 บาทมานะครับค่าก่อสร้างและค่าอื่นๆค่าทำถนนค่าถมดินค่าอะไรทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณ 1.8 ล้านนะครับ กลายเป็นว่าของเราเนี่ยมีต้องเอาเงินทุนเนี่ย 1.8 ล้าน เจ้าของที่เนี่ยตีที่ออกมาเป็น 200,000 แสดงว่ามูลค่าในการก่อสร้างบ้านหนึ่งหลังของเรานี่2 ล้านบาทนะครับโอเคนะอันนี้คือข้อหนึ่งนะครับเราได้ มูลค่านะครับหรือว่าต้นทุนในการก่อสร้างเนี่ยไปเรียบร้อยแล้ว หัวข้อสำคัญมันอยู่ตรงนี้คือนะครับให้เขาตีมูลค่าที่ดินออกมาครับ ถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ยเขาตีมูลค่าที่ดินเนี่ย50 ตารางวาเนี่ยเป็น 600,000 700,000เนี่ย แล้วเรามาก่อสร้างเนี่ยมูลค่ามันก็จะเพิ่มขึ้นเราก็ต้องมาคิดดูว่า ไอ้ที่เขาขายที่ดินเนี่ย500,000 600,000ให้เราเนี่ย แล้วเขาก็ยังจะมาแบ่งกำไรกับเราอีกเนี่ยมันคุ้มไหม แบบนี้นะฉะนั้นคือตรงนี้เนี่ย มีข้อสังเกตอยู่นิดนึงถ้าเขาจะมาร่วมลงทุนกับเราเนี่ยมูลค่าที่ดินเนี่ย ก็ต้องให้มันน้อยด้วยนะ คือเขาจะมาแบ่ง 50-50 กับเรานี่ไม่ได้นะครับเพราะว่ามูลค่าที่ดินเนี่ยนะครับมันจะต่ำกว่านะครับค่าก่อสร้างมันจะสูงกว่านะ ฉะนั้นเวลานะครับเราจะมาไล่นะครับให้เขาเนี่ยตีมูลค่าที่ดินออกมาก่อนนะครับ พอได้อันนี้แล้วนะครับข้อ2นะครับ ง่ายๆนะครับข้อ2คืออะไร ดูก่อน โอเคสวัสดีครับผมนะทีนี้ข้อ2เราก็มาดูนะครับให้เรา พอเราคิดอันนี้มาแล้วเนี่ยเวลาเราแบ่งกำไรกันเนี่ยมันจะแบ่งยากให้เรามาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับว่าไอ้200,000เนี่ยนะกี่เปอร์เซ็นต์ 1.8 ล้านเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์โดยเราก็มาใช้นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับก็คือเราก็ใช้สูตรอะไรนะครับสูตรจำนวนเงินนะครับ จำนวนเงินทุนนะครับสูตรก็คือนะครับ จำนวนนะครับ จำนวนทุน คูณ100เดี๋ยวนะ จำนวนเงิน ลงทุน จำนวนเงินลงทุนคูณ100แล้วก็หารจำนวนทุน นี่เห็นไหม ฉะนั้นตัวอย่างก็คือ จำนวนทุนของคนนี้ก็คือ 200,000 คูณ100นะครับแล้วก็หาร2 ล้าน เดี๋ยวผมเอาเครื่องคิดเลขก่อน เครื่องคิดเลขไปไหนเนี่ยนะฉะนั้นพวกนี้เราจะต้องนะครับรู้หลักการก่อนนะครับคือ 200,000 บาทนะครับ คูณ100นะครับหาร2 ล้าน แสดงว่าคนนี้เนี่ยนะครับ เขาจะถือหุ้นกับเราอยู่ 10% นะครับเนี่ย คนนี้เขาจะถือหุ้นอยู่กับเรา 10% นะครับส่วนเรานะครับ ถือหุ้น 1.8 ล้านคูณ100หาร2ล้าน เราถือหุ้นอยู่ 90% นะครับคนนี้ถือหุ้น 10% เราถือหุ้น 90% มันก็จะออกมาเป็น 100% พอดีเห็นไหมครับนี่อันนี้ มีใคร เก็ตข้อ 1 กับข้อ 2นะครับผมหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูคอมเมนต์ไปด้วยนะครับเนี่ย กำลังชมโอเคขอบคุณมากครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับฉะนั้นนะครับข้อ 1 หาจำนวนทุนข้อ 2 เราก็เอาจำนวนเงินทุนมาเนี่ยมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับโดยเราใช้สูตรนะครับผมเนี่ย จำนวนเงินลงทุนคูณร้อยหารจำนวนทุนนะครับแสดงว่าเขาเนี่ยตีมูลค่าที่ดินออกมาก็คือ 200,000 ก็คือถือหุ้น 10% ค่าก่อสร้างนะครับ1.8 ล้านนะครับก็ถือหุ้น 90% ครับ เห็นไหม ง่ายนิดเดียวนะครับง่ายง่ายมากนะครับ ทีนี้พอเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะไปในสู่หัวข้อที่3นะครับมีใครไม่ทันตรงนี้สามารถแคปหน้าจอแล้วก็เอาไปทบทวนดูได้นะครับ พอได้เสร็จเรียบร้อยเราก็มาดูข้อที่3ครับผม ข้อที่3เมื่อเราลงทุนแล้วก่อสร้างแล้วเราก็ต้องไปขายนะครับพอขายแล้วเนี่ยมันก็จะต้องมาแบ่งกำไรกันนะครับก็คือแบ่งกำไรกันเนี่ย แบ่งกำไรนะครับแบ่งกำไรนะครับเราก็ใช้สูตรนะครับแบ่งกำไรก็คือนะครับก็คือเรานะครับเอา ทุน นะครับ ลบขายนะครับ มันก็จะเป็นกำไรนะครับ สมมติว่าทุนเราเนี่ยเราก่อสร้างเป็นเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย2 ล้านบาท เราขายนะครับสมมติว่าเราขาย2.8 ล้านนะครับ กำไรเป็นเท่าไหร่ครับเนี่ยกำไรก็คือ 800,000 บาทครับผม เห็นไหม เราก็เอากำไร 800,000 บาทตรงนี้นะครับเนี่ยเอากำไร 800,000 บาทตรงนี้นะครับมาหาทีเนี้ย มาแบ่งกำไรเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือเอา 800,000 นะครับ มาหารก็คือเราก็ใช้สูตรนะครับก็คือนะครับกำไรนะครับ คูณ เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็หารอะไรเอ่ยหาร100นะครับ ง่ายๆนะครับเราก็เอากำไรก็คือกำไรตัวนี้ 800,000 นะครับ คูณเปอร์เซ็นต์คนแรก 10% หาร100นะครับ หาร100เดี๋ยวผมได้ก่อน800,000คูณ10หาร100ก็เท่ากับว่าคนนี้ได้ไปเท่าไหร่ครับเนี่ย 80,000 บาทกำไรนะครับ แล้วก็ 800,000คนที่สองก็เอา 800,000นะครับผม คูณ90หาร100นะครับ 800,000คูณ 90% หาร100คนนี้ก็จะได้อยู่ 720,000 บาทรวมกันแล้วก็จะ2ตัวนี้รวมกันแล้วก็จะเท่ากับ 800,000 พอดีเห็นไหม โอเคเห็นไหมเวลาไปแบ่งผลกำไรอันนี้เป็นตัวอย่างสมมุตินะครับเป็นตัวอย่างสมมุติแต่ว่าหน้างานจริงเนี่ยใครนะครับจะออกมากออกน้อยเราก็ค่อยมาไล่เฉลี่ยกันตามสูตรของผมนี่แหละ3หัวข้อนี้ฉะนั้นพอเราได้นะครับตัวนี้มานะครับก็คือ ล้านแปดขายได้กันไปทีเนี้ยเรามาดูตัวนี้เรามาดูต้นทุนของเราตัวนี้นะครับ ต้นทุนของเราตัวนี้เนี่ย2 ล้านเนี่ยใช่ไหม2 ล้านพอเราได้2 ล้านมานะครับเราก็ เอาไปคืนนะครับค่าที่ดินนะครับ ค่า ที่ดิน เท่าไหร่นะ200,000 บาทนะครับ คือคนเนี้ยเจ้าของที่ดินน่ะเขาก็จะได้เงินของเขาไป 200,000 บาทนะครับแล้วนะครับเขาก็จะได้ส่วนแบ่งไปอีก 80,000 เท่ากับว่าที่ดินตรงนั้นของเขาเนี่ยได้ 280,000 บาท โอเคไหม ทีนี้ค่าที่ดินเนี่ยบางคนเนี่ยมีอีกแบบหนึ่ง เอาถ้าเกิดว่าที่ดินไม่ใช่ของเราล่ะนะครับคือเราเนี่ย คนที่ เราเนี่ยไปทำจะซื้อจะขายนะครับโดยที่ว่าขอที่ดินของเขามาทำก่อนนะครับเราก็พอได้เสร็จปุ๊บก็เอาเงิน 200,000 บาทไปจ่ายค่าที่ดินแล้วเราก็ได้ส่วนต่าง 80,000 บาทเห็นไหมถ้าอันนี้ไม่ใช่ที่ดินของเรานะเราไปตกลงซื้อขายแบบมีเงื่อนไขกับเจ้าของที่นะครับว่าขออนุญาตมาทำก่อนนะครับแล้วก็ค่อยจ่ายหลังจากที่โอนที่แล้วเนี่ยเราก็เอาเงิน 200,000 บาทไปให้เจ้าของที่แล้วเราก็ได้เงิน 80,000 บาทมา โอเคไหมอันนี้คือเราไม่ได้ลงทุนอะไรนะเนี่ยเราแค่ลงทุนว่าไปประสานกับเจ้าของที่หรือว่าเรารู้จักกับเจ้าของที่แล้วเราก็ไปหานายทุนไปหาเงินทุนมา 1.8 ล้านเพื่อที่จะมาสร้างแล้วเราก็ได้ส่วนต่างคือ 80,000 บาท เห็นไหม ทีนี้นะครับ เงินนะครับค่าก่อสร้างและค่าอื่นๆเนี่ยตรงนี้นะครับค่าก่อสร้างนะครับ บวกอื่นๆนะครับ ตรงนี้เท่าไหร่ 1.8 ล้าน นะครับ ตรงเนี้ย1.8 ล้านเนี่ยเราก็เอาไปคืนเขาค่าก่อสร้างนะครับเราอาจจะไป เซ็นวัสดุก่อสร้างมายืมเงินอะไรเข้ามาเราก็เอาเงินของ1.8 ล้านไปคืนไปนะครับ เราไปเซ็นค่าช่างมาเราก็เอาไปคืนเข้าไปนะครับเราไป ยืมเงินเข้ามาเพื่อที่จะไปขยายน้ำขยายไฟเราก็เอาเงินนี้ใน1.8 ล้านไปคืนเขามันก็จบกันไปแล้วคนที่นะครับอันนี้ ก็ได้เงิน 720,000 บาทนะครับ 720,000 บาทคนนี้เนี่ยนะครับเขาอาจจะไปยืมดอกยืมอะไรมาเขาก็เอาเงินใน 720,000 บาทไปกระจายอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้กรณีที่ว่าไม่ใช่เงินสดของเรา โอเคไหมที่ดินอาจจะไม่ใช่ของเราก็ได้นะครับหรือเป็นใช่ของเราก็ได้เงินในทำการก่อสร้างในทุนเขาจะหามาจากไหนก็ได้นะครับเขาอาจจะไปหาพี่หาน้องรวมกันมาอีกทีนึงแล้วเอามา1.8 ล้านมาให้เรามาร่วมลงทุนแบบนี้แล้วต่างคนต่างได้กำไรแล้วก็กระจายกันไป เห็นไหมนี่แหละครับที่เขาเรียกบอกว่าบางทีลงทุนน่ะไม่ต้องใช้เงินตัวเอง เห็นไหมเนี่ยอันนี้แหละ ที่คำเขาพูดว่าลงทุนไม่ต้องใช้เงินของตัวเองโดยที่ว่าเราเป็นนายหน้านะครับประสานเป็นคนกลางนะครับเป็นคนกลางประสานช่วยประสานแบบนี้นะครับอันนี้นะครับพอเก็ตไหมนะฮะ ฉะนั้นนะครับจุดสำคัญนะครับมันอยู่ตรงไหนครับถ้าเราจะทำแบบนี้หนึ่งจุดสำคัญมันอยู่ตรงที่หนึ่งนะครับ ค่าที่ดินนะครับ เรา เขาตีมูลค่าที่ดินมาเท่านี้เราก็ต้องมาวางแผนก่อน มาคิดมาไล่ดูก่อนว่าไอ้ค่าก่อสร้างเท่านี้ค่าที่ดินมาเท่านี้แล้วเราจะขายเท่านี้มันจะได้กำไรไหมนะเพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าจะมาตีมูลค่าที่ดินน่ะมันสูงมากนะครับ เขาทั้งได้ขายค่าที่ดินด้วยแล้วก็จะยังมาได้ส่วนแบ่งกับเราอีกด้วยเนี่ยนะครับมันจะคุ้มกันไหมนะครับเราก็ต้องพิจารณาดูด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ยหูมานี่ค่าที่ดินมูลค่าถ้าเราตีที่ดินมูลค่า 200,000 บาทโอเคเราได้กำไร 800,000 นะแต่ถ้าเขาตีมูลค่าที่ดินมา 500,000 ล่ะ นะ เราก็ได้กำไรน้อยไงเขาก็ยังมาได้ส่วนแบ่งกับเราอีกนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องนะครับคิดตึกตองเรื่องตรงนี้หน่อยนะครับหรือว่าอีกอันนึงหลักการพิจารณานะครับ ถ้านะครับ เขามีที่ดินนะครับเราอาจจะแบบนี้ก็ได้ว่าไม่ต้องมาเป็นหุ้นส่วนกัน นะฮะ บริหารจัดการมันยากให้เขาตีมูลค่าที่ดินของเขามาเลยว่าเขาจะขายให้เราเท่าไหร่ นะอันนี้อีกประเด็นหนึ่งนะ คุณจะขายเท่าไหร่โอเคคุณจะขายอยู่ 300,000 บาทแต่ว่าคุณไม่ต้องมาร่วมเป็นหุ้นส่วนนะ 300,000 บาทถ้าเรามีเงินนะครับเราคำนวณดูแล้วว่ามันสามารถไปต่อได้เรามีเงินสดจ่ายไป 300,000 บาทโอนเป็นชื่อเราเราก่อสร้างขายนะครับหรือว่าถ้า 300,000 บาทปุ๊บโอเคนะครับเราคำนวณแล้วไปต่อได้เราก็บอกว่าทำการซื้อขายแบบมีเงื่อนไขโดยที่ว่าเดี๋ยวเรานะครับ ขออนุญาตสร้างในที่ของเขาก่อนนะครับแล้วพอขายได้เราถึงจะให้เงิน 300,000 บาท แบบนี้ก็ได้นะครับนี่ฉะนั้นเราพิจารณานะครับอยู่2หลักแค่นี้นะครับแล้วก็อันนึงอันที่3ให้เราพิจารณาดูว่า เวลาเขาตีมูลค่าที่ดินออกมาหรือว่าเขาตีราคาค่าที่ดินออกมาเนี่ย เราต้องมาคำนวณว่าเราสามารถไปต่อไหวไหมมีกำไรไหมมี พอไปไหวไหมเราถึงค่อยลงมือทำนะครับฉะนั้นเวลาเราวิเคราะห์นะครับให้วิเคราะห์ในกระดาษนะครับเบื้องต้นก่อนนะครับว่าเราสามารถที่จะไปไหวไหมถ้าไหวเราก็ค่อยไปดำเนินการ ขั้น2ขั้น3ต่อไปไปมัดจำไปอะไรกับเขานะครับทำการซื้อขายก็ว่ากันไป เห็นไหม โอเคเดี๋ยวผมดูนี่ก่อนนะ โอเคสวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดีของผมมีใครมีคำถามหรือเปล่านี่นะครับฉะนั้นเราเป็นเขาเป็นที่เราเป็นเงินนะครับจะแบ่งกันแบบไหนก็ใช้ ประมาณนี้แหละนะครับไปคำนวณ1 2 3เห็นไหม โอเคมีใครมีคำถามอะไรหรือเปล่านี่นะโอเคนะเป็นยังไงบ้างนะครับคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพวกเราไปต่อยอดนะครับ ในการที่จะสร้างบ้านขายต่อๆไปนะครับสำหรับใครอยากจะมาเรียนรู้แบบลึกๆนะครับอยากจะมาพูดคุยมาถามกันนะครับก็สามารถลงเรียนได้ก็คือวันที่26 27นี้นะครับ26 27นี้นะครับแต่ว่าส่วนว่า มันจะมี รุ่น4หลังปีใหม่อันนี้ ยังไม่ได้ระบุเพราะว่าช่วงนี้มันมีอะไรนะการระบาดของโควิดนะครับหลังปีใหม่ก็อาจจะหยุดไปก่อนนะครับดูสถานการณ์ไปก่อนแต่ว่ารุ่นนี้นะครับของปีนี้นี่น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายไว้ก่อนนะครับพอหลังปีใหม่เราก็ค่อยมาดูสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโควิดอีกทีหนึ่งนะครับ ฉะนั้นขอความร่วมมือ รุ่น 3 ที่จะมาอบรมวันที่26 27 นี้นะครับอย่าลืมป้องกันแมสมาด้วยใส่แมสมาด้วยนะครับแต่รุ่นนี้ดีนะครับก็คือมีแต่โซนอีสานของเรานะครับมีอำนาจเจริญอุบลอะไรไปพวกนี้นะครับ ฉะนั้นนะครับรุ่นนี้ของปีนี้จะเป็นรุ่นสุดท้ายก่อนปีหน้าดูสถานการณ์ค่อยว่ากันนะครับตอนนี้กำลังคิดแบบว่า ถ้าเกิดว่ามันมีการระบาดของโควิดเนี่ยผมก็กำลังคิดว่าผมจะสอนไลฟ์สดแบบในกลุ่มปิดก็คือเป็นออนไลน์นะครับก็คือเหมือนเรามาอบรมทุกอย่างเลยนะครับแต่เรา อยู่ที่บ้านไม่ต้องมานะครับโดยที่ว่าสมัครพอสมัครปุ๊บก็เรียนไลฟ์สดแบบกลุ่มปิดไปเลยเราก็สามารถที่จะพูดคุยโดยพิมพ์ปัญหามานะครับแล้วผมก็ สอนไปด้วยนะครับขึ้นสไลด์ไปด้วยนะครับแล้วเราก็ตอบคำถามกันไปด้วยอาจจะเรียนอยู่ประมาณ วันละ1ชั่วโมงนะครับอาจจะใช้เวลาอยู่สักประมาณ3วันนะครับวันละ1ชั่วโมงอาจจะเรียนตอนเย็นประมาณสัก2ทุ่มหรือทุ่มหนึ่งแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้เวลาเรียนสัก2วัน3วันนะครับอันนี้วางแผนไว้นะเพราะว่า หลังปีใหม่เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเป็นแบบไหนใช่ไหมนะครับแต่ว่าพวกเราจำเป็นจะต้อง ดำเนินการต่อไป ถึงโรคระบาดถึงโควิดนะครับก็อันนั้นก็เป็นเรื่องของการระบาดแต่เราห้ามไปหยุดนะครับห้ามไปหยุดเราก็ต้องพัฒนาตัวเองเรียนรู้ตัวเองไปเรื่อยๆเห็นไหม โอเคมีใครมีคำถามอะไรหรือเปล่าเนี่ยผมดูหน่อยนะครับเนี่ย กำไรขั้น ต่ำต่อหลังไม่ควรเท่าไหร่ กำไรขั้นต่ำนะครับผม กำไรขั้นต่ำนะครับก็คืออย่างของผมเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยของผมจะต้องอยู่ 30-40% อ่ะ 30-40% มันก็พอโอเคแต่ถ้าต่ำกว่านั้นบางทีมันก็ต่ำไปฉะนั้นเวลานะครับที่ผมบอกว่า กำไรเนี่ยมันจะมากจะน้อยให้เราดูนะครับ ค่าของที่ดินและค่าพัฒนาที่ดินนะครับเพราะว่าค่าวัสดุก่อสร้างเนี่ยมันจะคล้ายๆกันทั่วประเทศจะไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับมันจะต่างกันตรงที่ว่าที่ดินคุณซื้อมาแพงไหมซื้อมาถูกไหมนะครับแล้วก็พอซื้อมาแล้วที่ตรงนั้นมีการพัฒนาที่ดินเยอะไหมถมเยอะไหมสูงไหมถ้าสูงก็ต้องมีกำแพงกั้นดิน ค่าถมอีกนะครับขยายน้ำขยายไฟอีกแบบเนี้ย พวกนี้มันจะเป็นต้นทุน ทั้งหมดถ้าเรานะครับมีต้นทุนพวกนี้เยอะกำไรเราก็จะน้อย เห็นไหมโอเคอย่างของผมผมก็จะตั้งไว้คือ 30-40 นะครับ มันก็มีบางหลังนะถึง 50 มันก็มีบางหลังถึง 50 นะแต่อย่างน้อยๆของผมต้องตีไว้เท่านี้เลย เห็นไหมไม่งั้นไม่คุ้มเรา สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมสวัสดีครับเนี่ย มีใครมีคำถามไหมเนี่ยจะจบไลฟ์แล้วเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนเลื่อนดูก่อนมีคำถามหรือเปล่าสวัสดีครับสวัสดีเสียงชัดครับอ๋อโอเคนะครับถ้าไม่มีคำถามนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ เท่านี้ก่อนหวังว่าพวกเราน่าจะเอาคลิปนี้ไปปรับปรุงไปต่อยอดนะครับบางทีอาจจะ สิ่งที่ผมพูดอาจจะไม่ถูก 100% แต่เราก็สามารถเอาไปปรับปรุงได้เพราะว่าสูตรของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะครับว่าบางคนจะไล่แบบนั้นบางคนจะไล่แบบนี้อันนั้นก็ไม่ได้ว่ากันเราก็สามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นไกด์ไลน์นะครับเบื้องต้นแต่ว่าเวลาผมทำผมก็จะนะครับทำอยู่ประมาณนี้นะครับไล่ตีมูลค่าออกมาก่อนแล้วก็ มาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์พอมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เสร็จปุ๊บเราก็มาแบ่งส่วนกำไรกันนะครับก็จะอยู่หลักๆประมาณนี้แหละไม่เกินนี้นะครับโอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับ FC ทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ